สวัสดีค่ะเด็กๆ นี่คือ ข้างมือข้างซ้าย นี่มือข้างขวานะคะ ให้เด็กๆเริ่มทำกับครูทิพย์นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มรำกันเลย แบบนี้ก่อนนะคะ เอาสูงๆค่ะสูงๆไม่ไม่ลงนะคะ สูงๆ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เรามาวางใหม่นะคะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โล จึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สอนสั่ง ร้อยใจพร้อมความรักมากราบแทบท้อง ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เก่งมากค่ะเด็กๆไปฝึกไปเอ่อไปฝึกรำนะคะ ตามท่าที่ที่เราเรียนกันในห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ